นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้านะคะ นักเรียนใครเคยขึ้นกระเช้าลอยฟ้าบ้าง มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแต่นักเรียนรู้จักไหมคะ
รู้จัก
รู้จักจากไหนคะ
รู้จัก
เคยเห็นที่ไหนเอ่ยสวนอะไรเอ่ย
สวนสนุก
เคยเห็นที่สวนสนุกเคยเห็นที่ไหนอีกคะ
ดรีมเวิลด์ครับ
ดรีมเวิลด์เคยเห็นที่ไหนคะ ในสื่อโซเชียลเคยเห็นไหมคะ เคยนะคะอย่างที่กระเช้าลอยฟ้าที่เรียนรู้จักอะค่ะนักเรียนสังเกตสิคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันดับแรกตัวที่หนึ่งคือตัวกระอะไรคะ
กระเช้า
ตัวกระเช้าแล้วมันขับเคลื่อนได้ด้วยวิธีการใดคะนักเรียน
ไฟฟ้าครับ
ฮะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าอะไรอีกเห็นไหมนั่นน่ะสองอันเห็นอะไรไหมคะ
เชือกครับ
เชือกหรือสลิงหรือเหล็กใช่ไหมคะนักเรียนถ้าตรงนี้เป็นเชือกปุ๊บนักเรียนคิดว่าความปลอดภัยจะเป็นยังไงคะได้ไหม
ใช่ครับ ปลอดภัยไม่ค่อย
ไม่ได้นะคะอย่างในภาพเป็นเหล็กหรือว่าเป็นเชือกคะนักเรียน
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าการเคลื่อนตัวของกระเช้าไฟฟ้าของกระเช้าเป็นยังไงนะคะ ตามคลิปวิดีโอ นักเรียนเห็นการเคลื่อนตัวของกระเช้าไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นนะคะกระเช้านะคะก็จะมีตัวสลิงหรือตัวเหล็กใช่ไหมคะนักเรียนอยู่นะคะแล้วก็ขับเคลื่อนไปนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมานะคะทำกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้ากันนะคะคุณครูนะคะจะให้นะคะนักเรียนนะคะช่วยกันออกแบบนะคะทำกระเช้านะคะทำกระเช้าขึ้นมานะคะโดยใช้เชือกนะคะในการเคลื่อนนะคะเคลื่อนตัวกระเช้าของเราให้เคลื่อนที่ไปนะคะพร้อมทำกิจกรรมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้า อุปกรณ์มีดังนี้ เทป กล่อง แก้วกระดาษ เชือก กล่องนม มีหลอดกรรไกรครับ
ก็เทปค่ะ
กันเลย เสร็จแล้ว
นี่คือกระเช้าลอยฟ้าของหนูใช่ไหมคะ ปัญหาและอุปสรรคของการทำกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้าในครั้งนี้คืออะไรคะ
ตรงเชือกถ้าไม่มีหลอดมาช่วย ตรงเชือกก็จะหย่อน ก็เลยเพิ่มเชือก เพิ่มหลอดเข้ามาทำให้ไปได้ลื่นยิ่งขึ้น
และอีกปัญหาหนึ่งของกิจกรรมกระเช้าลอยฟ้าคืออะไรคะ
กระเช้าติดพื้นลอยไม่ได้ครับ
แล้วหนูมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
เพิ่มกล่อง เพิ่มลังกระดาษขึ้นไปครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ลอยได้หรือยัง
ลอยได้แล้วครับ
เคลื่อนที่ได้ไหมคะ
เคลื่อนที่ได้แล้วครับ
ไหนลองเคลื่อนที่ให้ครูดูอีกทีสินี่นะคะ
นี่ครับ
โอเค ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ กระเช้าลอยฟ้าในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถปฏิบัติกระเช้าลอยฟ้าได้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคก็ตามนะคะ นักเรียนก็สามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู